สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับอ้อย in Los Angeles อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต อัปเดตในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่าวันนั้นพี่อ้อยอัปเดตไปเมื่อวันที่ สี่ พฤษภา แล้วก็วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาห่างกันแค่ สิบเอ็ด วันนะคะ เรามาดูนะคะว่ายอดติดเชื้อนะมันมันค่อนข้างเพิ่มมากขึ้น โดยที่แบบว่าเอ่อ ยู เอส เอ นะคะ อเมริกานะคะ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆ ตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วง เรามาดูยอดผู้ติดเชื้อนะคะจากวันที่ สี่ ที่พี่อ้อยอัปเดตไป แล้วก็วันนี้ สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่ สี่ล้านหกแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหก คน เสียชีวิตอยู่ที่ สามแสนแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนนะคะ อันนี้คือทั่วโลกนะคะ แล้วก็มาดูที่ ยู เอส เอ ยู เอส เอ ก็จะเป็นอันดับหนึ่งของโลกอะค่ะ นี่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ คน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน เนี่ยค่ะ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ คน เสียชีวิตอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ด คนนะคะ อันนี้ของอเมริกา United States ทั้งหมดเลยนะคะ อ่า นิวยอร์กก็คือยังอันดับหนึ่งอยู่นะคะ เรามาดูแคลิฟอร์เนียที่พี่อ้อยอยู่กัน แคลิฟอร์เนียนะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสิบแปด คนนะคะ แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนแคลิฟอร์เนียนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่นะคะ เพราะว่า ว่ายอดติดเชื้อนะมันมันค่อนข้างเพิ่มมากขึ้น โดยที่แบบว่าเอ่อ ยู เอส เอ นะคะ อเมริกานะคะ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆ ตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วง แล้วก็ตอนนี้ทาง government ก็ประกาศว่าต้อง stay home เพิ่มอีก สาม เดือนนะคะ ก็เพราะว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเลย ตอนนี้ในตัวของวัคซีนนะคะ แล้วก็เราก็ยังทั่วโลกก็ยังไม่ยังไม่มีใครที่จะสามารถผลิตวัคซีนป้องกันไวรัสตัวนี้ได้นั่นเองค่ะ เพราะเพราะฉะนั้นพี่อ้อยก็คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่จะต้องแบบรักษาระยะห่างของระยะห่างของบุคคล เพราะว่าวันนี้พี่อ้อยไปหาหมอฟันมาหมอฟันที่พี่อ้อยไปทำฟัน เขาก็ยังเปิดที่จะดูแลลูกค้าที่ที่จัดฟันอยู่นะคะ แล้วพี่อ้อยก็คิดว่าคือมันก็เป็นอะไรที่ใกล้ชิดกันอะเนาะหมอผู้ช่วยแล้วก็ตัว ตัวลูกค้าเองอย่างเงี้ยมันซึ่งมันก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่อะแต่ถ้าหมอบอกว่าเออเราเราเราเว้นไปก่อนนะหมอจะปิดคลินิกพี่อ้อยก็ยินดีนะ พี่อ้อยก็ไม่ได้แบบซีเรียสเลยนะว่าจะต้องไปหาหมอทุกเดือนช่วงนี้เพราะว่ามันมันต้องเว้นระยะห่างกันนะพี่อ้อยคิดว่ามันน่าจะโอเคมากกว่า พอพี่อ้อยไปถึงที่คลินิกวันนี้นะเช็คเช็คอุณหภูมิของร่างกายพี่อ้อยมาได้ที่ สามสิบหกจุดเก้า พอพี่อ้อยไปถึงหมอก็ลังเลนะ คือมันขึ้นมาแค่เก้าเองนะ ซึ่งหมอเขาก็เลยบอกว่า แล้วผู้ช่วยเขาก็ถามหมอหมอจะอนุญาตให้ลูกค้าเข้ามาไหม คือถ้าไล่พี่อ้อยกลับบ้านพี่อ้อยก็จะมีในเรื่องของโวยวายนิดนึงเพราะว่าเขาโทรมา confirm พี่อ้อยแล้วเมื่อวานว่าเออ เอ่อคุณกัญญาภา confirm ไหมพี่อ้อยก็บอกว่า confirm ว่าจะต้องไปหาหมอตามนัดพี่อ้อยไม่เลื่อนนัดอยู่แล้วเพราะว่ารอบนี้พี่อ้อยอยาก ไปดึงฟันเพราะมันมีเหล็กอะที่หลุด เกิดจากการเคี้ยวที่แบบหนักหน่วงของพี่อ้อยกินส้มตำกินแคบหมูมันก็เลยมีเหล็กหลุดแล้วพี่อ้อยก็อยากดึงฟันด้วย แล้วพอไปแล้ววันนี้หมอจัดเต็มจ้ะระบมแล้วเปลี่ยนสีฟันเป็นสีชมพูแล้วรู้สึกระบมปากปวดปาก ปวดปวดฟันมาก เดี๋ยวนี้ต้องกินอะไรระวังแล้ว แล้วก็พอเข้าไปนะก็จะมีหมอติดลูกค้าอยู่พี่อ้อยก็รอครึ่งชั่วโมงเลยอะพอรอครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็รู้สึกแบบ เฮ้ยไม่อยากทำอ่ะคือปกติไปทำแล้วก็จะได้เลยคือหมอไม่หมอนัดลูกค้าก่อน ก่อนหน้านั้นคือ การไปหาหมอฟันวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าถ้ายังไม่ปลอดภัยอ่ะยังไม่จำเป็นที่จะต้องนัดลูกค้าไปหาหมอฟันหมอฟันก็ได้นะคือไม่ได้ซีเรียสที่จะต้องหาหมอหมอฟันทุกเดือนขนาดนั้น ถ้าสถานการณ์มันยังไม่ปลอดภัยอ่ะพี่อ้อยคิดว่าปิดคลินิกก่อนเลยช่วงนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยอ่ะเพราะว่าอเมริกามันก็เป็นกลุ่มที่กลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วแต่คือหมอเขาก็มีป้องกันตัวดูดูแลตัวเองดีมีชุดที่ป้องกันตัวอะไรอยู่แล้วแต่ คืออย่างพี่อ้อยอ่ะมันต้องอ้าปากใช่ปะ บางทีดีนะที่พี่อ้อยไม่อายอ่ะแต่มันก็เป็นการใกล้ชิดกันนะคือถ้าธุรกิจบางธุรกิจหรือว่าทางอย่างธุรกิจหมอฟันที่สัมผัสตัวโดยตรง ที่ไม่ใช่เคสที่มันหนักหนามากเพราะพี่อ้อยมันเหมือนเป็นเคสที่จัดฟันเพื่อความสวยงามมันก็น่าจะ ปิดก็ได้พี่อ้อยก็ไม่ได้ซีเรียสนะคือจริงๆถ้าเหล็กมันจะหลุดหรืออะไรอย่างนี้ก็ให้มันอยู่ในปากไป ถ้าตัว bracket นะคะก็คือตัวสีๆเนี่ยค่ะขอโทษนะคะ bracket อันนี้ถ้ามันหลุดนะมันก็อยู่ในฟันแล้วก็ถอดมาเก็บได้เพราะของพี่อ้อยมันเคยหลุดไง พี่อ้อยก็ถอดเก็บแล้ววันที่ไปหาหมอฟันเราก็ให้เขาใส่ให้ใหม่ แต่ระยะเวลาน่ะคือหมอคือพอเข้าไปได้หมอก็ให้เข้าไปแต่ตอนนี้คือถ้ามัน ถ้ามันซีเรียสมากๆนะพี่อ้อยว่าเออ เดือนหน้าหรือว่าเออดูเดือนหน้าอีกทีหนึ่งถ้ามันสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นน่ะ ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันเพราะตอนนี้การเว้นระยะห่างอ่ะมันมันค่อนข้างปลอดภัยดีที่สุดเพราะว่าสามีพี่อ้อยก็ยังต้องไปทำงานอย่างนี้นะคะ แล้วพี่อ้อยว่าจะพาสามีพี่อ้อยไปเช็คโควิด สิบเก้า ของแคลิฟอร์เนียตอนนี้เขาเปิดให้เช็คฟรี แล้วพี่อ้อยจะชวนสามีไป สามีเขาบอกเราเราไม่มีอาการ แล้วทำไมเราต้องไป จริงๆอ่ะ ไม่มีอาการก็ไปเช็คได้เพราะคุณยังต้อง ออกไปเจอผู้คนมากมาย แล้วคุณก็กลับมาที่บ้าน เราเช็คก่อนนะมันก็ดีนะ เพราะเขาเปิดให้บริการประชาชนเพื่อที่จะไปเช็คฟรี มันก็ไม่ได้เสียตังค์ เสียแค่เวลานิดหน่อยเพื่อที่จะไปเพื่อความสบายใจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยอาจจะต้องไปแล้ว ไม่ได้แล้วเดี๋ยว แล้วก็คุยกับหมอว่าหมอเดี๋ยวจะไปบอกสามีนะเนี่ยว่าหมอให้ไปเช็ค เพราะว่าสามียังทำงานอยู่ดีไหม แล้วก็เอาใบเช็คมาให้หมอ เพราะเราจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย หมอก็ว่าเออก็ดีนะ ถ้าเขาโทรมาถามหมอ เดี๋ยวหมอก็ จะได้บอกว่าหมอเป็นคนบอกให้ไปเช็คเองเออหมอเห็นด้วยเห็นไหมคือมัน มันก็เสี่ยงทั้งหมดนะเพราะว่าพี่อ้อยก็เสี่ยง ตัวสามีเองก็เสี่ยง เพราะยังต้องไปเจอ ยังต้องไปทำงาน ถึงแม้จะมีการป้องกันที่ดี แต่เราก็ไม่แน่ใจอะเนาะ เช็คไว้ก่อนดีกว่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆค่ะ